ครับพี่น้อง ถ่านคุณภาพของพ่อใหญ่กะจาพารู้พี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอานี่ เอาออกเลยเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่เด้อ นี่แหละคือถ่านนี่แหละ อันนั้นก็คือคนเอาถ่านครับ คนเอาถ่าน นี่แหละครับ ตัวที่เอาออกมาแล้วก็ได้ อยู่เทิงรถนี่ครับ อยู่เทิงรถนี่ครับ นี่ นี่ ช่างเพิ่นกำลังเอามาส่งอยู่นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด นวัตกรรมแห่งถ่าน พี่น้อง โอ้ย ถ่านสุดยอดถ่านเลย ปาด ดังซวงๆ ปานถ่าน พี่น้องเอ้ย ถ่านคุณภาพ ถ่านดี ถ่านของแท้ 100% นะนี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เตาของพ่อใหญ่กะจาพารู้ คัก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  นี่แหละ นี่แหละ สุดยอดแห่งถ่านครับ แล้วสิพาพี่น้องฮู้วิธีเฮ็ดจั่งใด ถ่านจั่งสิเป็นจั่งสิ รอชมคลิปตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเบิ่งพาเฮ็ด ว่าเฮ็ดจั่งใดถ่านเฮามันจั่งสิดี สิมีความแข็งกล้า ใช้ได้ทนทานนานชั่วโมง เฮาบ่ต้องใส่ให้เต็มเตา เฮาใส่แค่เคิ่งเตานี่ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง ความแรงความกล้ามันก็ดนคงทน ใช้ได้นาน เอ้า มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อน ฟ้าวฮับเอาถ่านจากนายช่างเพิ่น พุ้นๆๆ ก็กำลังขนขึ้นมาอย่างล้นเหลือเลยครับ 40 กว่าสอบคือเก่าเลยพี่น้อง 40 กว่าสอบคือเก่าหั่นละ นี่ รู้สึกว่าสุดยอดแห่งถ่านทุกรอบทุกรอบเลยพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ